อ๋อ เนียนได้อยู่นะ
เป็นเว็บเกี่ยวกับกีฬา พูดถึงอะไรพี่ๆบ้าง
คึกคักมากค่ะ ก็สนุกสนาน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินเที่ยวกันในงาน เดี๋ยวเราจะแวะไปหาน้องๆที่บูธกันนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบูธ Honda นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อะไรคะ สวัสดีค่ะชื่อสองค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ถ้าตอนเรียนเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
อ๋อ จบคณะอะไรมาคะ
คณะเอ่อบริหารธุรกิจสาขาการจัดการการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ
โอ้โห เป็นคณะที่แบบว่าคนเรียนเยอะนะคะ คณะนี้ค่อนข้างค่อนข้างแบบว่าคึกคักไหมคะตอนที่เรียน
ใช่ คึกคักคึกคักมากค่ะก็สนุกสนานค่ะก็มีกิจกรรมอะไรให้แบบทำตลอดเวลาค่ะ
อ๋อค่ะอ่าแล้วตอนนี้คือเราเราขายรถเมล์รุ่นนี้นี่เราช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเอ่ย
ได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็น Honda นะคะตัว เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะซึ่งเป็นเครื่องยนต์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะสำหรับภายในงานนะคะเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับรุ่นนี้ด้วยนะคะก็คือรุ่นนี้ซื้อมาเราก็จะแถมเป็นกล่องนะคะกล่องเห็นไหมเอ่ยเป็นกล่องแล้วก็เป็น rack นะคะแถมให้ฟรีเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็จะมีดอกเบี้ยถูกด้วยสำหรับผู้ที่จะผ่อนนะคะในงานก็คือดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดเก้า เท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีทริปแถมให้ค่ะสำหรับเอ่อใครที่บอกว่าชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรถรุ่นนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะสามารถขับไปเที่ยวกันได้ขับไปเป็นคาราวานได้ก็จะมีให้เลือกเป็นทริปเชียงใหม่พัทยาแล้วก็กาญจนบุรีค่ะยังไงถ้าเกิดว่าสนใจนะคะรุ่นนี้นะคะ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบก็สามารถมาจับจองได้นะคะที่งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่าจองเท่าไหร่คะจองในงาน
ค่าจองเพียงแค่หนึ่งพันบาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะค่าจองหนึ่งพันบาท
ถูกมากๆใช่ค่ะยังไงก็เชิญชวนนะคะมาที่บูธ Honda Bike ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยำโลค่ะ
ตอนนี้แยมโลเรียนอยู่หรือว่าเออจบแล้วคะ
จบแล้ว
ยังยังหน้าเด็กอ่ะน่ารักฟุ้งฟิ้งอยู่เลย
จบนานแล้ว
ยัง
ค่ะ
ยังเหมือนแบบว่ามหาลัย
อ๋อ เนียนได้อยู่นะ
ใช่เฟชชี่เฟชชี่ปีหนึ่งปีสองอะไรอย่างงี้
ขอบคุณค่ะจบแล้วค่ะ
ค่ะ
จบแล้ว
ค่ะเรียนคณะอะไรคะ
จบอ่าปริญญาโทค่ะ บริหารธุรกิจรามคำแหงค่ะ
ค่ะมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้าง
ก็ภายในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ วันนี้ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยสนใจเป็นตัวฟิล์มเซรามิกนะคะดิจิตอลเซราเมติกรับส่วนลด เก้าพัน บาทค่ะ ถ้าเป็นฟิล์มเซรามิก ซี เอ็ม Icon ส่วนลด หกพัน ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นฟิล์มธรรมดาก็รับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมีจองมีอะไรไหมคะในงาน
ค่ะ จองเริ่มต้น ห้าร้อย บาทค่ะ ที่เหลือลูกค้าก็ไปจ่ายวันที่ไปติดฟิล์มค่ะ แค่นั้นเอง
ติดได้ที่ไหนได้บ้างคะ
เราจะมีเป็น dealer ให้ดูอะค่ะ ว่าคุณลูกค้าใกล้แถวไหนนะคะ ก็สะดวกเมื่อไหร่ก็เข้าไปติดใบจองก็อยู่ได้ สอง เดือนเลยค่ะ ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็โทรนัดร้านเข้าไปติดตั้งได้เลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณยามโลมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Yamaha นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกค่ะ ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วค่ะก็ทำงานเป็นพริตตี้นางแบบ
อ๋อเรียน อ๋อค่ะ เราเรียนคณะอะไรคะ
เรียนคณะบริหารธุรกิจค่ะสาขาการเงิน
เรียน เรียนที่ไหนเอ่ย
เรียนจบละจากราชมงคลธัญญะค่ะ
present รถรุ่นนี้ให้หน่อยได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
เอ่อมีโปรโมชั่นหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้าง
ตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่น
รายละเอียด
Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ รุ่นใหม่เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยี Y Connect ด้วยค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อรถจักรยานยนต์ของเรานะคะ กับสมาร์ทโฟนได้ ให้เราแบบว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดูไมล์รถ หรือว่าเวลามีคนโทรเข้ารับสายเราก็สามารถดูที่หน้าจอของรถจักรยานยนต์เราได้เลยค่ะ แล้วก็มีวาล์วแปรผัน วี วี เอ แล้วก็มีเครื่องยนต์ Blue Core ด้วยที่แบบว่าซิ่งมาก แล้วก็บิดแรงแค่ไหนก็หายห่วงเลยค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นในงานด้วยนะคะ มาซื้อรุ่นนี้ได้รับ gift voucher ด้วยค่ะ สามารถมาที่บูธเราได้เลยค่ะ Yamaha ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะแชมป์ค่ะ
ค่ะ บรรยากาศตอนใกล้จะกลับบ้านแล้วนะคะ พี่ก็แบบเล่นเล่นทุกวันนี่แหละ เข้าเข้ามาเล่นเว็บเป็นเว็บเกี่ยวกับกีฬาซึ่งเขาชอบเอารูปน้องแชมป์ไปลงค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาไปลงแบบเสียหายนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบ
หนูเคยเข้า
ชื่นชม
หนูเคยเข้าไปดูอยู่
ว่าน้องเขาน่าลงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าตอนนี้พวกพี่ๆในเว็บนั้นเขาดูอยู่เนี่ยอยากพูดถึงอะไรพี่
ก็คืออย่างแรกคือดีใจมากนะคะที่พี่ๆเนี่ยชอบเอารูปหนูไปลงคือแบบจะมีคนส่งมาให้หนูดูตลอดว่าเอ้ยโดนได้ลงอีกแล้วนะอะไรเงี้ยคือถ้าใครได้ลงเว็บเนี้ยจะถือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบคือน่ารักสวยอะไรอย่างงี้
ๆค่ะ ค่ะ ใช่เป็นเด็กๆเอ่อเป็นผู้หญิงที่น่ารัก
ค่ะก็คือต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคือคนก็รู้จักแชมป์มาจากเว็บนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามแชมป์ไปตลอดด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะ